และธรรมชาติของเช้าวันใหม่ ตาของฉันจะมองแค่เธอ ไม่หลีกหนีไปไหน ไม่ว่าใครจะพูดคำบอก ที่เสียว่าไม่เปลี่ยนยังมันคงเสมอ ก็ถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครก็ถูกใจ เปิดเบาและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันหลีกเลี่ยงจากธรรมชาติตามเคยในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา
สวัสดียามเช้านะครับทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ในตอนนี้ผมก็จะมาจัดการกับเจ้า Vespa Sprint ถึงรอบแล้วครับ ครบ หนึ่งหมื่น กิโล ผมได้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากร้านโหน่งนะครับ ร้านเดิมที่เราไปเปลี่ยนยาง ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาด้วยความที่น้ำมันเครื่องจากศูนย์เนี่ยค่อนข้างแพงครับ ผมก็เลยตัดสินใจไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับร้านข้างนอกดีกว่า สามารถเลือกเกรดน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะครับ ก็ย่อมเยาหน่อย อันนี้ผมก็จัดการถอดชุดข้างนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนสายพานและเม็ดตุ้มน้ำหนักเหวี่ยงสายพานนั่นเองครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ก่อนแรกเลยเราก็ถอดไอ้ชุดสีดำๆตรงนั้นที่ครอบชามหน้าออกมาเป็นพลาสติก ใช้น็อตหกเหลี่ยมขันออกสามตัวครับ แล้วก็ ทีนี้มาถอดฝา ครอบ ชุดข้างกัน จะเป็นน็อตเบอร์แปด นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ง่ายหน่อย เพราะว่าน็อตเท่ากันหมดทุกตัวนะครับ ความยาวไม่ต้องจำว่าอันไหนก่อนไหนหลัง อันไหนใส่ตรงไหนนะครับ ถอดไล่ถอดออกไปได้เลยครับ จุดที่จะยากก็จะมีตรงนี้ครับ เอ่อ จะมองว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ แต่ ที่มันแคบครับ นิ้วผมใหญ่ ก็คือมันต้องถอดกรองอากาศชิ้นดำๆด้านบนที่ผมจับอยู่เนี่ย เป็นน็อตหัวแฉกธรรมดานะครับ น็อตหัวแฉก ตัวใหญ่หน่อยนะ สองตัวครับ ขันออกมานะครับ พยายามเนี่ยผมพยายามดึงมันออกมา มันอยู่ในรูนะครับ มันเล็กมากเลย รูมันรูช่องมันเล็กนะครับ ก็พยายามเอานิ้วแหย่แล้วก็ไขๆออกมาให้มันตามนิ้วแล้วก็พยายามดึงออกมา ทำอยู่พักใหญ่เลยครับ นิ้วผมใหญ่มากกว่าจะเอาออกได้ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราขยับเอาตัวหลังออกก่อน มีสองตัวเนาะ มีตัวข้างหน้าตรงกลางนี้แล้วก็ตัวหลังนี่ครับ ออกมาแล้วหนึ่งตัว แล้วทีนี้ก็เหลืออีกหนึ่งตัวตัวนี้ที่อยู่ในช่องเล็ก อ่ะออกแล้ว แล้วทีนี้เราสามารถขยับเขาทั้งอันนะครับ กองเนี่ยขยับขึ้นไปแล้วเราก็จะเจอน็อตอีกหนึ่งตัว คือมันอยู่ใต้กองอะเนาะ กองมันบัง อะไรน็อตเบอร์แปดเหมือนกัน ก็จัดการขันออกได้เลยครับ ขันนานนิดนึงเนาะ ในนี้ผมก็ประหยัดเวลาครับ ใช้บล็อกโอซุกะนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวบล็อกโอซุกะอีกทีนึง โอเค คือใช้งานค่อนข้างง่ายครับ เป็นบล็อกตัวใหญ่ ผมผมจำขนาดไม่ได้เนาะ แต่ก็คือเป็นบล็อกตัวใหญ่ แต่ตรงกลางของบล็อกเนี่ย มันมีช่องที่สามารถเอา บล็อกขนาดเล็ก แหย่ใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ต่อกับบล็อกขนาดเล็กของเราเนี่ย เสียบแล้วก็สามารถปั่นหมุนออกมาได้เลย ครับ ก็จะประมาณนี้ เอาออกมาหมดแล้ว คิดว่าหมดแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บก็ โอเค แค่ข้างๆนะครับ ไม่ต้องถึงข้างล่างนะ ข้างล่างเป็นแข้งเครื่องนะครับ ถ้าหมุนออกเนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะออกมาด้วยนะ อ่า ก่อนอื่นเอาอันนี้ออกด้วยครับ ไม่ได้ดึงได้เลยนะ มันจะเป็นพลาสติกนะครับ ต้องระวังด้วย อ่า หาอะไร บางๆ ขันออกมา นี่ครับ ใส่ของมันก็คือจะเสียบเข้าไปแล้วเป็นลูกยาง เสียบไว้เฉยๆนะ อ่า ต่อไปก็เอาบล็อกเบอร์สิบเก้าครับ ขันออกทั้งหน้าและหลังนะครับ ที่จับชุดชาม ปืดปืดบล็อกโอซุกะสามารถหมุนเลยทีเดียวปืดเรียบร้อย บล็อกเบอร์สิบเก้าและมีแหวนรองตัวเล็กตัวบางหนึ่งตัว โอเค ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็หมุนชามหน้ามาเลย โอเค เดี๋ยวถอดออกมาเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดึงออกมาแล้ว ต้องระวังตรงนี้นิดนึงครับ มียางกัน เป็นซีลไว้ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่เส้นๆนะนะครับ ตรงเส้นคีบระบายความร้อนตรงนั้น เมื่อถอดมาแล้วก็ทำความสะอาดธรรมดาครับ เช็ดๆเอา ผมไม่ได้มี น้ำยาหรือใช้น้ำล้างแต่อย่างใดนะครับ เอา เช็ดๆถูๆเอาเฉยๆนะครับ สภาพสายพานเราสามารถดึงชามมาดูได้เลย นี่คือชาม หลังนะครับ ที่สายพานมันถู เราก็ทำความสะอาดเบื้องต้นนะ ของผมนี่เปิดมารอบหนึ่งแล้ว นะครับ เคยเปิดแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้ก็ไม่เขอะเท่าไหร่ โอเค ทีนี้เราจะหมุนชามหน้าออกครับ บล็อกเบอร์เดิมครับ สิบเก้า หมุนออกได้เลย ออกมาตัวแรกน็อตเบอร์สิบเก้าและแหวนค่อนข้างหนาเลยหนึ่งตัว และแหวนบางอีกหนึ่งตัว นะครับ วางรวมกันไว้จะได้ไม่สับกัน โอเค รวมกันอย่างนี้สามอัน ดึง โอเค สภาพดึงออกมาแล้วยังเรียบยังดีอยู่ แล้วก็มีแหวนตัวเล็กบาง หนึ่งตัว วางอยู่ในชามอย่างนี้ เวลาประกอบต้องจำกันนะครับ จะได้ประกอบเหมือนเดิม โอเค ทีนี้ เราเอาสายพานออกได้เลย ก็ดึงมันทั้งชุดคลัตช์อย่างนี้ออกมาเลยนะครับ อืม สภาพก็โอเค ตรงนี้ ถ้ามีจระบีก็ใส่ไปเพิ่มใหม่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ทำความสะอาดนิดหน่อยได้นะครับ อ่ะ มาพูดถึงสายพานนี้สายพานเดิมนะครับ สายพานเดิม สายพานเดิมเบอร์สองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สองหกนะครับ แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งสาม โอเค ผมไปซื้อของ Michelin มาครับ ถูกกว่าของศูนย์ ของ Michelin นี่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทเอง นะครับ เบอร์เดียวกัน อ่า เบอร์เดียวกันนะครับ ก่อนใส่นะครับ ถึงจะเบอร์เดียวกันแหละ เราก็ต้องลองทาบดูนะครับ อ่า ลองทาบดูอีกทีว่ามันตรงไหม ผมก็ไม่ค่อยชัวร์มั่นใจถึงจะเบอร์เดียวกันเราก็ต้องลองเนาะ อ่า วิธีลองก็เนี่ยครับ ดึงดึงดู ว่ามันเท่ากันไหม ความยาว ดูฟันของมันใกล้เคียงกันไหมนะครับ บางยี่ห้อฟันไม่เท่ากันนะครับ ฟันเฟืองของมันอาจจะเล็กหนาบางไม่เท่ากัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสายพานประเภทนี้จะทำงานโดยใช้ข้างๆครับ ไม่ได้ใช้ฟัน ที่หยักๆนี้ทำงาน ก็ดูขนาดความยาวก็โอเค ต่อไป ชุดชามครับ ดึงออกมาเม็ดมันจะหล่นลงมาเลยนะครับ ให้ระวังหายด้วย อ่า ชุดเม็ดนะครับ ของเดิมเนี่ย คือผมเปิดเช็คจากเที่ยวที่แล้วมันสึกครับ สึก อ่า แล้วก็แกนตัวนี้นะครับ แกนที่รอง เราก็เดี๋ยวก็ทำความสะอาดแล้ว ก็ชโลมน้ำมันนิดหน่อยก่อนใส่ อ่า และอันต่อไปคือ ตัว ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ แต่มันจะมีพลาสติกตัวเนี้ย ที่นั่นไว้นะครับ จริงๆตามสเปคเขาบอกว่าให้เปลี่ยนด้วย แต่ของผมดูแล้วมันยังใช้ได้นะครับ ไม่เป็นไร ก็ใส่เหมือนเดิมไม่ต้อง เปลี่ยน อพอเราถอดออกมาทุกอย่างเรียบร้อยเราก็ ส่องไฟดูครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ไม่ต้องเช็ดมากนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราใช้น้ำเนี่ยมัน อาจจะทำให้ อุปกรณ์เป็นสนิมได้เนาะ อ่ะดูชุดเม็ดต่อครับ ชุดเม็ดของผมที่ใส่มาตั้งแต่ ขับมาเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมา หนึ่งหมื่น กิโลดูสภาพกันครับ นี่เลยครับ มันไม่กลมครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดู อ่าเนี่ยครับ เป็นสึกเป็นทางเลยครับผมหมุนปึ๊บเห็นไหมครับ เป็นบาร์เลยครับ มันก็ ส่งผลเสียนะครับ เวลาที่เม็ดมันกลิ้งออกไปเนี่ย มันจะกลิ้งแล้วมันสะดุดนะครับ มันทำงานได้ไม่เต็มที่ อ่า ผมก็ได้จัดการซื้อ ของใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตามสเปคเดิม อ่านี่เราก็ทำความสะอาดครับ มันเป็นฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่เกิดจากการสึกหรอของเม็ดตุ้มน้ำหนักนี่แหละ เราก็ทำความสะอาดเอาผ้าแห้งเนี่ยแหละครับ เช็ดเช็ดเอานะครับ ประมาณนั้น เช็ดทำความสะอาดปากเปล่าๆดูมีฝุ่นมีอะไรอีกไหมนะครับ คราบน้ำมันเช็ดออกให้หมดนะครับ ดูร่องแล้วนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ โอเค อันนี้คือรถที่ใช้ประจำวันนะครับ ขี่เต็มที่ก็ แปดสิบเก้าสิบ ครับ ไม่ได้ขี่ไวนะครับ ไม่เป็นร่องไม่เป็นอะไรเลย สภาพโอเคทำความสะอาดเรียบร้อยครับ เช็ดเช็ดเฉยๆ เอาละทีนี้เราก็มาเอาตุ้มน้ำหนักเม็ด ตุ้มน้ำหนักใหม่ ขนาดเดิม สิบสาม กับ สิบ กรัมนะครับ อ่า ผมดูจากของเดิมเวลาใส่เนี่ย ก็จะเรียงจากเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมดูแล้วเนี่ย เอาทางเรียบเอา สิบสาม นี่ สิบสาม นะครับ ซ้ายขวาที่ผมดูไว้จากของเดิมคือ อันหนัก นะครับแล้วหันมาปึ๊บดูจากอันนี้ผมผมนับผมดูอย่างนี้นะไอ้แกนเหล็กตรงนั้นหน่อยๆเนี่ย นี่แกะสิบกรัมครับ เวลาใส่นะครับ ก็สิบกรัมโอเค สิบกรัมใส่ มันจะมีฝั่งหนึ่งที่เต็มฝั่งนี้มีโลโก้เอาฝั่งเต็มออกซ้ายนะครับ ของฝั่งเต็มออกทางซ้ายของตัวเรา นะครับเอาสิบกรัมอยู่ซ้ายนะครับ สิบ สาม กรัมอยู่ขวาก็คือเบาก่อนแล้วก็หนักที่หลัง นะ ผมเอาตามขนาดเดิม ที่เขาใส่มาจากโรงงานนะครับ ขนาดเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็ประกอบด้วยอันนี้ครับ ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็ลอง เสียบดูเข้าสุด แล้วลองยกขึ้นยกลงดูว่ามันฝืดไหม มันลื่นอยู่ไหม อ่า ตอนนี้ผมดูแล้วว่านิดหน่อยครับ ผมก็เอาชโลม น้ำมันชโลมนะครับ น้ำมันเครื่องธรรมดาเนี่ยครับ แตะนิดนึง เอานิ้วถูๆหน่อยนึงที่แกนมันให้มันลื่นนะครับ ไม่ให้เยิ้มนะ อ่า แล้วทีนี้ก็แกนของมันนะครับ ผมก็ทำความสะอาดโดยใช้น้ำมันเครื่องเลยนะครับ ชโลมคราบเหนียวเหนียวของจระบีหรือน้ำมันเก่า เอามือชโลมชโลมถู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 ครับ ให้คราบพวกนี้มันออกนะ แล้วก็เช็ดครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาหรอกครับ ง่ายๆบ้านๆนะครับ เช็ดเช็ดถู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 นะครับ ล้วงไปข้างในผ้าแหย่บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันชโลม นิดหน่อยนะครับ พอให้มันแบบว่าป้องกันสนิมนะครับ อ่า ถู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 นิ้วแหย่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันคราบน้ำมัน อยู่กับ อุปกรณ์เราน้อยที่สุดนะครับ ให้มันชโลมไว้เฉยๆ อ่า ประมาณนี้นะครับ ฟึบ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  อ่า จุดนี้มันมีการเสียดสีนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตใส่น้ำมัน นิดนึงและถูๆชโลมเฉยๆ นะครับ น้อยๆบางๆ และลองใส่ดูหมุนดู โอเค ลื่นดีไม่ติดขัดอะไร แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ สามารถประกอบกลับได้เลย เอาละ ก็มีคราบนิ้วนิดหน่อยเนาะ น้ำมันติดนิ้วที่ชาม ผมก็เช็ด เช็ดเช็ดทำความสะอาดไม่ให้มีคราบน้ำมันติดอยู่กับชามนะครับ สายพานเราจะได้ไม่ลื่น โอเค แล้วเราใส่ได้เลยครับ ตอนใส่ต้องระวังนะครับ เอามือจับไว้ด้วย เดี๋ยวมันหลุดลงมานะครับ เอาละ พอใส่แล้วก็ลองหมุนดู ใส่ให้สุด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง และทีนี้วิธีการใส่พาน ใส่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 สายพานนะครับ ผมแนะนำ จะใส่แบบวางไปเฉยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันหลุดนะครับ ใส่แล้วมันจะไม่ได้ ต้อง เราต้องบีบนะครับ ใช้นิ้วเราบีบอย่างนี้นะครับ เวลาใส่สายพาน ชี้ ทิศทางสายพานหมุนไปข้างหน้ารถนะครับ บีบแล้วก็ใส่ คือบีบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ยัดสายพานเข้าไป ให้มันลงเข้าไปในข้างในอย่างนี้ ทีนี้เรามาใส่เลยครับ ตอนใส่ก็สวมไปเฉยๆ แต่เรายังไม่ได้บีบเนาะ เพราะว่ามันจะเด้งกลับ เราก็บีบครับ บีบตอนใส่นี่แหละ บีบตอนอยู่กับใส่อยู่กับรถนี่แหละ บีบแล้วเอานิ้วจับไว้ครับ สายพาน เรียบร้อยอยู่ในลักษณะนี้และต้องเข้าร่องข้างหน้าอย่างนี้นะครับ อ่า โอเค เราใส่ชามอันนี้ได้เลย อย่าลืมแหวนนะครับ แหวนใส่ไว้เลย ใส่เข้าไปปุ๊บ ยัดเข้าไปเฉยลองบีบดู สายพานบีบได้ก็โอเค ลงร่องแล้วนะครับ ลงเข้าไปให้สุดแล้วตามด้วย แหวนบาง แหวนหนา และน็อตครับ หล่นหล่น โอเค มือหมุนเข้าไปก่อนครับ หมุนเข้าไปได้เกือบตึงมือเลยครับ ประมาณนึง แล้วก็โยกโยกดูพอได้แล้วนะครับ สายพานเราตอนนี้หย่อนอยู่นะครับ ไม่ได้ออกมาขวางชามแต่อย่างใด เหมือนเดิมครับ ยิงน็อตเบอร์สิบเก้าเข้าไป ปืดปืด เข้าไปให้ตึงแล้วลองโยกดูว่าแน่นแล้ว โอเค ลองบีบสายพานดู โอเค ทีนี้ใช้ได้ครับ สังเกตว่าสปริง ที่ดันสายพานของ Vespa Sprint เนี่ยค่อนข้างอ่อนนะครับ เมื่อเทียบกับ Forza เราสามารถเอามือบีบแล้วชามหลังเนี่ย ชามหลังชามคลัตช์เนี่ยขยับได้เลยนะครับ สายพานดึงชามขยับได้เลย ทำความสะอาดชามหลัง ชามคลัตช์นะครับ แล้วก็ใส่ได้เลย เนาะ ตัวผ้าคลัตช์นะครับ ก็ผมก็เอามือปัดๆถูๆหน่อยๆอ่าลองใส่ดู น็อตคลายใส่ดูนะครับ แล้วก็หมุน โอเค นี่ผมว่าคลายกลับเพื่อจะประกอบ ก่อนจะประกอบครับ ตัวฝา ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ มีคราบสกปรกคราบน้ำมันนิดหน่อยเนาะ ตรงนั้นที่เช็ดเมื่อกี้ก็คือเป็นส่วนที่มียางกันฝุ่นตรงนั้น นะครับ ร่องตรงนี้นะอ่า ใส่ไว้ก่อนเลยที่ตัวรถนะครับ แล้วค่อยๆ เล็งและใส่เข้าไปให้ตรงมาร์กเดิม เนาะปึ๊บปึ๊บตบปับปับปับเรียบร้อยครับ แค่นี้เอง นะครับ ง่ายดายมาก สำหรับคนที่มีเครื่องมือจะง่ายมากนะครับ ก็ประกอบอันหลัง ตรงนี้มันจะมีลูกปืนหน่อยนะครับ พอใส่แหวนแล้วผมก็เลยใส่ น้ำมันลงไปนิดหน่อยเนาะ แล้วก็น็อตตามครับ ยิงน็อตกลับ ปืดปืดอ่ะตอนยิงเนี่ยล้อมันจะตามนะครับ เราต้องนิ้วมือจับไว้ มือจับไม่อยู่แล้วครับ อ่ะโอเค ยิงแน่นแล้ว เรียบร้อย แล้วก็กรอบฝา ที่ประกอบเหมือนเดิมครับ ตอนถอดยังไงใส่กลับ รีเวิร์สกลับไปครับ เอาข้างหน้าจิ้มเข้าไป แง่งตรงนี้จิ้มดันดัน ปึ๊บ จิ้มเข้าไปแล้ว และ จิ้มนี่นะครับ ระวังนะครับหักง่ายนะนะครับ ดันค่อยๆดันเป็นยางนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปทำความสะอาดจบครับ และทีนี้เรามาไล่ยิงน็อตกลับครับ น็อตเบอร์แปดที่ถอดไว้ไม่ต้องกังวลครับ ขนาดเท่ากันหมด ยิงได้เลยครับ สับกันได้ตัวไหนอยู่ล่างอยู่บนมันยาวเท่ากันนะครับ แต่ผมเอาความจำง่ายๆว่า ถ้าอยู่ข้างล่างมันจะเลอะหน่อย <laughs> ตัวมันจะเลอะเลอะหน่อยนะครับ ก็ใส่กลับไป อ่า ด้านล่างเนี่ยมันจะมีน็อตตัวหนึ่งที่มีสายเบรกคล้องด้วยนะครับ ก็จับสายเบรกตัวขาจับสายเบรกเนี่ยให้เข้าที่เหมือนเดิมด้วยนะ อย่าลืมนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เช่นกันครับ ก็จะมีตัวช่วยจับสายอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็จะมีขาเหล็กหน่อยๆ ก็ก็ใส่ให้เรียบร้อย เอามือหมุนไปก่อนครับ และก็เอาโอซุกะเราหมุนตาม ปืดปืดปืด ง่ายมากครับ ถ้าใครมีเครื่องมือและมีวิชาช่างติดตัวมาบ้าง ไม่ต้องพึ่งร้านก็ได้นะครับ เราก็จัดการเองได้เลย อ่า เรียบร้อยครับ และน็อตตัวสำคัญครับ มีตัวหนึ่งอยู่ด้านบน มันแคบครับ โอซุกะเราเข้าไปยิงไม่ได้ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว คนช่วยผม ไปไปไป เดี๋ยวน็อตหาย เฮ้ย ไม่ต้องมายุ่งกับพ่อ ออกไปก่อน แหม มาทิ้งกลิ่นไว้อีก อ่า เมื่อเสร็จแล้วเราก็ลองสตาร์ทเลยครับ เมื่อประกอบแล้ว ลองสตาร์ทแล้วดูก่อนครับ เร่งดู กดเบรกแล้วเร่ง กดเบรกแล้วเร่งนะครับ บีบเบรกเอาไว้ เร่งดูว่ามันดึงไหม โอเคไหม อ่า ทุกอย่างใช้ได้ครับ ทีนี้ก็ดับเครื่องได้เลยครับ ลองแล้ว สายพานจับดี โอเค เพื่อความ ผมเป็นพวกแกงพิษน้ำทำนะ <laughs> อ่ะ ก็อัดไปอีกรอบครับ กลัวครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ เก็บเครื่องมือหนักได้ เหลือน็อตอีกสามตัวที่ต้องใส่ตรงนี้ก็เป็นอันพิธีเรียบร้อย เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับ ไขใส่ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้เจ็ตอะไรของเขาไม่รู้เนาะ แต่มันมีพัดลมเหมือนจะดูดลมเข้าไปช่วยหรืออะไรประมาณนี้ อ่า ผมก็ขันครับ พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องถึงกับเอาบล็อกยิงนะครับ มันพลาสติก ขันปึ๊ดเฉยๆ เรียบร้อย เอาตึงอีกหน่อยอ่ะ โอเค อืม ตึ๊ก ก็เป็นอันเสร็จครับ เอาละ ผมก็ออกไปลอง ทุกอย่างปกติครับ ใช้งานเหมือนเดิมเลย ดีและถูกตังลงไปเยอะเลยครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อุปกรณ์ที่ผมซื้อทั้งหมดนะครับ ทั้งลิงก์และราคา ใครที่เข้ามาดูแล้วมีข้อสอบถามสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ ยังไงขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ